สกร.ศรีสะเกษเปิดบ้านประชาสัมพันธ์วันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้กับการเรียนรู้ทุกช่วงวัย นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษนายนพพงศ์ปราดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และเปิดโลกแห่งการเรียนรู้สกล.จังหวัดศรีสะเกษและมอบเกียรติบัตรผู้ปฏิบัติงานสกล.ดีเด่นระดับกลุ่ม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสามเหลี่ยมมรกตมอบรางวัลให้แก่ผู้ปฏิบัติงานที่มีระบบติดตามนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ร้อยละหนึ่งร้อยมอบเกียรติบัตรคลิปวิดีโอส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เนื่องในวันรักการอ่านระดับจังหวัดและระดับกลุ่มสามเหลี่ยมมรกต นายชนาวุฒิทรงรำรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าเนื่องจากในวันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดให้เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดให้หน่วยงานสถานศึกษาจัดกิจกรรมโครงการเพื่อสร้างภาพลักษณ์และการรับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเล็งเห็นคุณค่าความสำคัญและได้รับรู้บทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในฐานะเป็นหน่วยส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา สาม รูปแบบคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จึงได้จัดโครงการเปิดโลกการเรียนรู้สกล.จังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสมและเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่และภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วยการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาชีพจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ ยี่สิบสอง แห่งเพื่อเป็นการฝึกทักษะการพัฒนาอาชีพการสร้างงานการสร้างรายได้ นอกจากนี้กิจกรรมยังมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัดที่แสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นและอัตลักษณ์ของชุมชนเพื่อส่งเข้าร่วมคัดสรรในระดับประเทศต่อไปด้วย ชัดชัย พรหมาสถ่ายภาพ สุวิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน